<laughs> ไม่แล้ว คราวนี้ใช้เวลาไม่นานเลย ฉันวางแผนที่จะกลับไปแล้ว แต่ไม่นึกเลยว่าจะเซอร์ไพรส์แบบนี้ หมาป่าตัวใหญ่จะถูกลอกหนัง และลูกของมันจะถูกขายให้กับโคลอเซียม และเงินที่ได้มาเราจะแบ่งกันเมื่อเวลามาถึง ท่อเอ้ยไอ้พวกสารเลว นี่ชินอิงใจเย็นลงก่อน เซียวหมิงไม่เห็นหรือไงว่าพวกเขาทำอะไร ใช่ฉันรู้ แค่มนุษย์กับสัตว์ปีศาจร้ายเอง พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย แต่แต่ว่าหมาป่าพวกนั้นเป็นมิตรกับพวกเรานะ ใช่ฉันรู้ แต่พวกมันเป็นสัตว์ร้าย ส่วนพวกเราเป็นมนุษย์ ฉัน ไปกันเถอะ คนพวกนั้นน่าจะเป็นนักล่าของเมืองคูไห ถ้าตามพวกเขาไปเราจะกลับไปยังเมืองได้ เมื่อ สามร้อย ปีก่อน สัตว์ร้ายต่างดาวอันตรายเป็นอย่างมาก และวิธีเดียวที่จะหยุดพวกมันได้ก็คือการยืนหยัดด้วยกันสำหรับฉันแล้วมนุษย์สำคัญกว่าสัตว์ร้ายเสมอ ฉันคิดว่าฉันเพิ่งเห็นมนุษย์สองคน พวกเขาไปไหนกันแล้วนะ หัวหน้าพวกเขาอยู่ตรงนั้น พวกเราเป็นนักเรียนของสถาบันศิลปะการต่อสู้ และพวกเราติดแงกอยู่ที่นี่โดยบังเอิญ และพวกเราหวังว่าคุณจะพาพวกเรากลับไปยังเมืองได้ แต่บางครั้งที่นั่นเป็นข้อยกเว้น เฮ้อนักเรียนของสถาบันศิลปะการต่อสู้เหรอ ไม่สิไม่สิในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้หนึ่งในพวกคนจะเป็นเครื่องมือสำหรับความสุขของคนอื่นๆและอีกอย่างคือ ตัวสำหรับเนื้อสัตว์ ฉันต้องการพวกมันแบบเป็นๆเฮ้ยนั่นเด็กผู้หญิงนี่หว่าเราโชคดีจริงๆเราจะได้มีเวลาที่ดีด้วยกัน <laughs> ฉันก็ชอบเหมือนกันนะอย่าลืมเหลือไว้ให้ฉันบ้างล่ะ <laughs> นี่มันอะไรกันพวกคุณจะทำอะไรนะ ฉันขอแนะนำพวกแกอย่ามีเรื่องกับฉันจะดีกว่า นั่นน่ะเหรอตอนที่พวกมนุษย์กลายเป็นศัตรูถ้าเป็นแบบนั้นฉันจะฆ่าพวกเขาให้เร็วที่สุด ตายซะแค่เด็กคนหนึ่งแกล้งทำเป็นหมาป่าหางใหญ่โอหังยิ่งนัก ฉันจะบอกให้นะมนุษย์บางคนพวกมันน่าขยะแขยงกว่าสัตว์ร้าย ไม่นะเด็กคนนี้ เอานี่ไปกิน หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมเพิ่งหัดแปลคลิปนี้ผมขอสักสิบห้าไลค์เพื่อให้รู้ว่ามีคนชอบเรื่องนี้ถ้าครบสิบห้าไลค์ผมก็จะมาอ่านตอนต่อให้นะขอรับบ๊ายบายจ้ะ